สำนักงานคลังจังหวัดยะลาเป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ปฏิบัติงานและให้บริการตามบทบาทภารกิจในพื้นที่ สาม จังหวัดภาคใต้ชายแดน บนพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา และวิถีชีวิต ซึ่งเป็นความแตกต่างอย่างกลมกลืนกันสำนักงานคลังจังหวัดยะลา ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดยะลา มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบ คน บริหารงานโดยนายเจเรพงษ์ทองชุม คลังจังหวัดยะลา ขับเคลื่อนภารกิจภายใต้วิสัยทัศน์ กำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้นำค่านิยมของกรมบัญชีกลางมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ และทำการสรุปผลรายงานให้ผู้บริหารทราบเป็นประจำทุกเดือน เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการตามภารกิจต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ อำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ มุ่งเน้นการบริการที่เป็นเลิศ โดยพัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่องในสี่ด้านดังนี้ด้านสถานที่จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสอดคล้องกับความต้องการของผู้มารับบริการ ประกอบด้วยมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางและตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการ การเดินทางสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการสะดวกรวดเร็ว มีการออกแบบสถานที่ให้บริการที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ เช่นมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีทางลาด มีกริ่งแจ้งเหตุฉุกเฉิน สำหรับพื้นที่ลาดชัน ทางต่างระดับที่มีอันตราย มีการติดแถบเตือนให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ภายในสำนักงานมีพื้นที่ให้บริการอย่างกว้างขวาง โล่งโปร่งสบาย ไม่แออัด จัดพื้นที่การให้บริการอย่างเป็นสัดส่วน และจัดให้มีค่าแสงสว่างอย่างเพียงพอ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ เช่นมุมพักคอยบริการน้ำดื่ม บริการ ไวไฟ ฟรี มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองให้คำแนะนำในการขอรับบริการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอยมีจุดประเมินความพึงพอใจในการให้บริการ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวก มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ โดยมีเครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นโดยชัดเจน บริเวณโดยรอบจัดภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้รับบริการ รวมทั้งมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน โดยได้ดำเนินโครงการ Save Energy for a Beautiful World เพื่อให้บุคลากรของหน่วยงานตระหนักถึงความสำคัญและรู้คุณค่าของพลังงานไฟฟ้าด้านการให้บริการได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการกลุ่มเป้าหมายต่อเนื่องทุกปีผ่านออนไลน์ คิว อาร์ Code ทางเว็บไซต์และในรูปแบบกระดาษณจุดบริการมีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมประเภทงานเช่นระบบ อี จี พี ระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ระบบ Digital Pension งานบริการระบบสืบค้นข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนมีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายสะดวกรวดเร็วเพื่อให้ผู้รับบริการทราบขั้นตอนการให้บริการและไม่เสียเวลารอคอยรับบริการมีระบบการแจ้งเตือนและระบบติดตามสถานะผู้รับบริการในด้านต่างๆ เช่นระบบแจ้งเตือนสถานะการโอนเงินเข้าบัญชีจากระบบ เค ที บี Corporate Online ด้วย เอส เอ็ม เอส ระบบการแจ้งปัญหาจัดซื้อจัดจ้าง ไอ อาร์ ออนไลน์ ที่สามารถติดตามความคืบหน้าและผลการแก้ไขปัญหาได้ เป็นการให้บริการเบ็ดเสร็จในกระบวนการเดียว มีระบบการให้บริการแบบออนไลน์ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ อาทิการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ สามารถยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ผู้ค้าไม่ต้องแนบสำเนาหนังสือ ไม่ต้องรับรองสำเนาถูกต้อง เป็นการลดขั้นตอนและลดภาระแก่ประชาชน พัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการจำนวน แปด ช่องทาง ทางอีเมล ทางโทรศัพท์ จดหมาย ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยตนเองที่หน่วยงาน เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดยะลา ไลน์ แอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดยะลา กล่องแสดงความคิดเห็น รับเรื่องร้องเรียนการปฏิบัติงานมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการศูนย์ราชการสะดวก โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนางานดังนี้ ระบบติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ส่งผลให้กรมบัญชีกลางเบิกจ่ายเงินงบประมาณเพื่อชดใช้เงินทดรองราชการได้อย่างรวดเร็ว และจังหวัดยะลามีวงเงินทดรองราชการไว้ใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้อย่างต่อเนื่องทั่วถึงเป็นปัจจุบัน และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการประกวดรางวัลนวัตกรรมกรมบัญชีกลางครั้งที่สิบเอ็ดและยังได้ขยายผลการใช้นวัตกรรมดังกล่าวไปยังสำนักงานคลังจังหวัดอื่น งานด้านการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ ได้นำนวัตกรรมรายงานความคืบหน้าในการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบ Google Drive มาใช้ ผู้ปฏิบัติงานสามารถปฏิบัติได้โดยสะดวกจากทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ต ผู้บริหารใช้เป็นข้อมูลในการบริหารงานและติดตามงาน สะท้อนจากผลใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัดยะลาที่เพิ่มสูงขึ้น เพื่อให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของจังหวัด และประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในสิ่งสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ในกรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้มีการจัดทำแผนรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน มีการซักซ้อมแผนการให้บริการในภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการเตรียมความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต เพื่อให้การให้บริการประชาชนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และประชาสัมพันธ์ให้กับผู้รับบริการได้รับทราบผ่านทางเว็บไซต์ ไลน์กรุ๊ปต่างๆของหน่วยงาน ด้านการพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ได้มีการจัดกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ เช่นการจัดกิจกรรม เค เอ็ม การส่งเสริมการเรียน e-learning การถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเงินการคลังผ่านสื่อออนไลน์ Facebook Live รายการคุยเฟื่องเรื่องการคลัง การจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรต่างๆ ซึ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การให้บริการได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรค โดยปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด การพัฒนาบุคลากรภายนอกได้มีการนำการจัดอบรมแบบออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting และ Google Meet อาทิ การประชุมชี้แจงระบบ Digital Pension มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็นสำหรับการให้บริการ เป็นระบบการให้บริการแบบ One Stop Service ประกอบด้วย บริการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย การเงินการคลัง การออกหนังสือรับรองบำเหน็จค้ำประกัน การอนุมัติการลงทะเบียนในระบบ อี จี พี การขอข้อมูลด้านเศรษฐกิจ โดยไม่มีการพักกลางวัน และหากเป็นกรณีซับซ้อน ผู้รับบริการจะได้รับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเฉพาะด้าน ณ ห้องให้คำปรึกษา ด้านเทคโนโลยี สำนักงานคลังจังหวัดยะลา เป็นศูนย์ราชการที่มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ป้องกันและรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ประชาชนสามารถใช้บริการผ่านระบบงานต่างๆ ได้จากทุกที่ทุกเวลาผ่านทางแอปพลิเคชันที่เป็นมาตรฐาน โดยไม่ต้องเดินทางมาด้วยตนเอง ทำให้เกิดความประทับใจในการใช้บริการ สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการด้วย ซี จี ดี Innovation ได้แก่ ระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ระบบ อี จี พี ระบบ ซี เอฟ เอส ระบบ จี เอ คิว เอ ระบบ Digital Pension เค ที บี Corporate Online e-Social Welfare โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ซี จี ดี Application ซี จี ดี iHealthcare มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในระดับประเทศ ระดับพื้นที่ในการดำเนินงานตามภารกิจต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ เช่นการทำงานร่วมกับคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด การออกหนังสือบำเหน็จค้ำประกันเงินกู้ การลงทะเบียนใช้งานในระบบ อี จี พี และการใช้ระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย สำนักงานคลังจังหวัดยะลา ยังมีปฏิญญาแน่วแน่ในการยกระดับการให้บริการประชาชน ตามค่านิยม ซื่อสัตย์ โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยการคลัง รวมพลังพันธมิตร มีหลักคิดพัฒนา ดังนั้นจึงพร้อมแล้วที่จะยกระดับเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่สูงกว่าระดับพื้นฐาน โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาให้บริการที่เหนือความคาดหมาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติราชการ ตอบสนองความต้องการและความคาดหวังที่หลากหลายของผู้รับบริการ และอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี